อชาตศัตรูราชกุมารฆ่าพ่อ นครราชคฤห์แห่งนี้ เคยรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขหนักหนา เมื่อพระเจ้าพิมพิสารพระผู้อยู่ในทศพิธราชธรรมปกครองแผ่นดิน พระเจ้าพิมพิสาร อุบาสกผู้ทนุบำรุงพระศาสนา พระผู้ถวายสวนกระแต แด่พระพุทธเจ้าให้เป็นอารามหรือวัดแห่งแรกในโลก พระผู้รักลูกยิ่งชีวิต แต่ลูกในอุทรก็ฆ่าพ่อได้ลงคอ ลูกผู้นั้นคือ อชาตศัตรูราชกุมาร แต่ครั้งยังประสนธิ ในครรภ์พระราชมารดา พระนางโกศลเทวีแพ้ท้องอยากดื่มเลือดพระสวามี พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงกรีดเลือดจากพระหัตถ์ขวา ให้พระมเหสีได้ดื่มด้วยความรักและทนุถนอมพระกุมารในครรภ์ แม้นโหรจะทำนายว่า พระกุมารในครรภ์พระมเหสีนั้นมีดวงปิตุฆาต คือจะฆ่าพ่อ พระมเหสีได้พยายามจะทำลายบุตรในครรภ์ แต่พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงขัดขวางเสียทุกครั้งไป ด้วยความรักบุตรในครรภ์ของพระมเหสี พระเจ้าอชาตศัตรู ในยามเยาว์วัย ทรงเป็นฝีเจ็บปวดทรมานปานว่าจะสิ้นชีวิต พ่อก็อุตส่าห์เฮกล่อมปลอบประโลม ใช้ปากดูดเลือด และหนอง จากฝี กลืนกินเพื่อจะให้ลูกนั้นหายปวด ทรงเฝ้าถนอมกล่อมเกลี้ยงลูกด้วยความรักใคร่ มดไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม หวังจะให้ลูกนั้นเป็นกษัตริย์ที่ดีสืบสันติวงศ์ต่อไป แต่อนิจจา ลูกคนนี้แหละหนา ที่ฆ่าพ่อได้ลงคอ โดยหวังจะเป็นกษัตริย์ซะโดยเร็ว ได้จับพ่อขังคุก และตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ เท่านี้ยังไม่หนำใจ ลูกยังทรมานพ่อไม่ให้กินอาหาร พระนางโกศลเทวีพระมเหสี ทุกระทมร่ำไห้ปิ่มว่าจะขาดใจ เฝ้าวอนลูกให้เห็นแก่บิดามารดา แต่ก็ไม่เป็นผล พระนางต้องแอบไปเยี่ยม แอบนำอาหารซุกซ่อนไปในที่ต่างๆ แม้กระทั่งมวยผม เพื่อนำไปฝากพระสวามีให้ได้เสวย แต่ก็ถูกจับได้ทุกครั้งไป จนในที่สุด ก็จนปัญญาของพระมเหสีผู้จงรักและภักดีต่อพระสวามี พระนางลงทุนเอานมผสมน้ำผึ้งทาตามตัว เมื่อไปเยี่ยมก็ขอร้องให้พระสวามีเลียเอาอาหารจากผิวกายของพระนางเพื่อบรรเทาความหิว โอ้อนิจจาเอ๋ย ช่างเป็นเวรกรรมอันใดหนอ ในคุกนั้น แม้นพระเจ้าพิมพิสารจะถูกจำจองและให้อดอาหาร แต่ก็ไม่สามารถจะห้ามไม่ให้พระเจ้าพิมพิสารงดปฏิบัติธรรมได้ พระเจ้าพิมพิสารผู้บรรลุโสดาบัน ทรงเดินจงกรมทำสมาธิตลอดเวลา หาความชื่นใจได้ในยามยากนั้น ก็จากหน้าต่างคุก ที่ยังสามารถมองเห็นยอดเขาคิชฌกูฏอยู่ลิบๆโน้น ในยามเช้าตรู่ ก็ยังเห็นชายผ้าเหลืองขององค์พระศาสดา ยังแลเห็นพระคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธองค์บนยอดเขาคิชฌกูฏนั้น ก็ยังพอคลายทุกข์ ฝ่ายพระเจ้าอชาตศัตรู ขังพ่อเป็นเดือน แต่พ่อก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะตายให้สมใจลูกรัก พ่อไม่ได้ทนทุกข์ทรมานเหมือนดั่งที่คิดไว้ พระเจ้าอชาตศัตรูจึงสั่งให้ช่างตัดผม ใช้มีดโกนกรีดฝ่าเท้าทั้งสองของพ่อ ไม่ให้เดินจงกรม ต้องการให้พ่อนั้นเหี่ยวเฉา แล้วตายไปโดยเร็วที่สุด ใช้วิธีทรมานพ่อต่างๆนานา ในที่สุด พระเจ้าพิมพิสารก็สิ้นกรรม ตายสมใจลูกรัก นี่แหละหนา คบคนพาลพาลพาไปหาผิด เพราะไปหลงเชื่อคำยุยงจากพระเทวทัต พระเจ้าอาชาติศัตรูจึงหลงผิดฆ่าพ่อของตัวเองได้ลงคอ อชาติศัตรูสำนึกบาป ท่านผู้เจริญ ในเวลาเดียวกับที่พระเจ้าพิมพิสารสวรรคต พระมเหสีในพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ประสูติพระโอรส ทันทีที่พระเจ้าอาชาติศัตรูได้ยินเสียงร้องของลูกน้อย พระเจ้าอาชาติศัตรูรู้สึกตื้นตัน ปลื้มปิติสุดจะพรรณนาในความเป็นพ่อ เราได้เป็นพ่อแล้ว บัดดลนั้น จิตก็ระลึกถึงพ่อของตน พระเจ้าพิมพิสาร พ่อผู้รักลูกดังดวงใจ พ่อที่ลูกได้จำจองไว้นานแสนนาน ป่านนี้จะเป็นอย่างไรหนอ พระเจ้าอาชาติศัตรู จึงสั่งให้ทหารไปทูลเชิญเสด็จพ่อออกจากคุก แต่อนิจจา สายเกินไปซะแล้ว พระเจ้าพิมพิสาร ผู้มีคุณธรรมบรรลุโสดาปัตติผล ได้สวรรคตเสียแล้ว พระเจ้าอาชาติศัตรูสำนึกผิด เศร้าโศกเสียใจมาก เสียใจในบาปกรรมที่ตนได้ทำไว้ต่อพระบิดา แม้นยามค่ำคืนก็บรรทมไม่ได้ เพราะจิตใต้สำนึกและโอปปาติกะ สัมภเวสีที่เป็นวิญญาณชั้นต่ำต่างๆ มาหลอกหลอน จนในที่สุด ต้องย้ายพระราชวังมาสร้างใหม่ ไม่ไกลจากที่เดิมนัก เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเวลาผ่านไป พระเจ้าอชาตศัตรู ผู้ทรงสำนึกผิด สำนึกในบาป ทรงโปรดให้พ่อหมอชีวกโกมารภัจ พาพระองค์ไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประทับอยู่ที่ชีวกรรมวนาราม พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดพระเจ้าอชาตศัตรู เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูได้สดับพระธรรมเทศนา ทรงเลื่อมใส ขอมอบกายถวายชีวิต ขอถึงซึ่งพระรัตนตรัยเป็นสรณะ พระพุทธองค์ได้ตรัสกับเหล่าภิกษุว่า
หากพระเจ้าอชาตศัตรู ไม่ได้ทำปิตุฆาต การได้ฟังธรรมในวันนี้ พระเจ้าอชาตศัตรูต้องได้บรรลุโสดาบัน แต่การที่คบคนพาล พาให้คิดผิด ทำผิด ทำบาป จึงต้องไปใช้หนี้กรรมตกนรก ชื่อโลหกุมพีนรก จากนั้นอชาตศัตรู จะได้เกิดอีกครั้ง และจะได้เสวยบุญเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้า ชื่อว่า ชีวิต วิเศษะ